ไม่ใช่แล้วไอ้ตอนที่ตัดมันยิงโดนป่ะ โดนมันแฉลบ อ๋อ
เปิดได้เลยครับ
เปิดได้เลยตัดออกหมดผมปล่อยลงหมดแล้ว
คนฉีดน้ำโดนแล้วน่ะ คนฉีดน้ำโดน
นู่น
ใช่ หมุนหมุนหมุนเขาให้เร่งน้ำ เฮ้ย น่ะมันคว้างออกมาแล้วเห็นไหมน่ะ เฮ้ยคนฉีดน้ำโดนแล้วน่ะ อะไรวะ ทำไมอ่ะปิดประตูแล้ว ดูสิน่ะ เอาไปแต่เมื่อคืนแล้วมั้ง มันมีกระจายไป
ดูลองดูดิ
หนังสติ๊กอะ
อย่างนี้น่าจะโดนลูกตายนะ
ไกลนะ ไกลนะ
ให้เบาเครื่องก่อน เอาเครื่องเลยเบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน ผมไม่เหลี่ยมไม่มีเหลี่ยม
ใช่
เอาพี่เอา เอาพี่เร่งเครื่องหน่อยดิ เร่งหน่อยดิ เร่งเครื่อง
ยิงอะดิยิงหนังสติ๊กไง ยิงหนังสติ๊กใช่ซึ่งมันไม่ใช่ไม่ได้โดนดินอ่ะ
แล้วก็ต้องเวลาจะใช้ บอกเขาก็จะใช้ตรงนี้ ถ้าใช้